Three, two, one. ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ เออ แปลกดีนะ คิดตามทุกครั้งเลยนะคะ เวลาฟังเพลงทะเลใจของคาราบาวเนี่ยนะ ว่าเอ๊ะทำไมใจในร่างกายมันไม่เจอใจมันหนีไปเที่ยวไหนอะนะทำไมไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ แต่ก็นะอาจจะมีบ้างบางคราวแหละนะคะ ชีวิตก็คงเหมือนกับคลื่นทะเลข้างหลังเนาะมันก็โดนซัดไปซัดมาถูกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ ใจมันก็เลยหายไปนะ ก็อาจจะเหมือนกับสำนวนนี้นะคะเขาก็เลยบอกให้เรา patience with how your heart wanders, you find your way. Patience ก็คืออดทนนะให้อดทนกับ how your heart wanders กับสิ่งที่บางทีใจเรามันแบบล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย you find your way เดี๋ยวก็จะเจอหนทางนั่นเองนะสักวันมันต้องเป็นของเรานะคะ ก็แค่ patience นะก็คือให้อดทนเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งฟ้ามันก็ต้องเปิดแล้วก็ทะเลก็จะสวยงามแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ทะเลก็บอกให้เราสู้สู้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องสู้ๆแล้วก็ be patient with your heart นะ สู้ด้วยกัน